สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ไม่ซุงค่านะคะ วันนี้ตอนนี้นะคะน้องหอมอยู่ที่เมืองงอมนะคะ เมืองงอมนะคะ เมืองงอมก็คือเป็นอยู่ในรัฐฉานนี่แหละนะคะ แต่อีกที่หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะนี่คือวันนี้ในคลิปนี้คือเป็นคลิปที่เราจะกลับท่าเดื่อแล้วนะคะ คือคลิปในวันนี้นะคะ คือบอกเลยว่าถนนโอเคแล้วนะคะ เมื่อตอนที่เราไปนี่คือบอกเลยถนนนี่คือสุดยอดมากๆนะคะ คือลงอยู่อย่างเดียวเลยนะคะคนอะไรนะ ผลักรถอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ารถนี่คือแบบถนนมันลื่นนะคะ เดิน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 ตลอดทางเลยนะคะ ไปถึงที่เมืองก๋ายนะคะ ก็ใช้เวลานะคะ หลายชั่วโมงเหมือนกันนะ10 กว่าชั่วโมงนะคะ ไปถึงที่โน่นนะคะ 4-5 ทุ่มเลยนะคะ ไปถึงที่เมืองก๋ายนะคะ ออกจากบ้าน8 โมงไปถึงที่โน่นประมาณ 4-5 ทุ่มนะคะ และใช้เวลาแบบ10 กว่าชั่วโมงนะคะ เพราะว่าถนนมันลื่นถนนมันไม่ดีนั่นเองนะคะ และมาในคลิปนี้นะคะน้องหอมจะพาพี่ทุกคน ดูวิวนะคะ ดูวิวธรรมชาติจากเมืองก๋ายเมืองงอมนะคะ ตอนนี้นะคะน้องหอมนะคะ เราทุกคนนะคะที่มาด้วยกันนะคะ เรามาถึงที่เมืองงอมแล้วนะคะ มาถึงที่เมืองงอมแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สะพานแม่น้ำของเมืองงอมนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่นะคะ สะพานคือรถมาไม่ได้นะคะ เฉพาะมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะคะ มอเตอร์ไซค์มาได้นะคะ แต่รถมาไม่ได้นะคะ นี่นะคะ ดูวิวนะคะ แม่น้ำสวยมากนะคะ ดูน้ำใสมากนะคะ แล้วก็มีก้อนหิน มีสาหร่ายมีอะไรด้วยต่างหากนะคะ ดู สวยมากนะคะ คือในคลิปสุดท้ายนี้นะคะ คือจะเอาคลิปวิวสวยๆจากเมืองก๋ายเมืองงอมมาฝากให้พี่ทุกคนนั่นเองนะคะ วันนี้คือจะไม่มีอะไรนะคะ ดูสะพานนะคะ สะพานเมืองงอมนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่ทุกคนไปดูเมืองงอมด้วยนะคะ เมืองงอมนี่คือบ้านของเขานะคะ แบบ บอกเลยว่าแบบมันจะโบราณโบราณมาก เพราะว่ามันเป็นบ้านที่แบบทำมาจากไม้เหมือนกันนะคะ แล้วก็คือพื้นที่นะคะ พื้นที่ของหมู่บ้านเขานะคะ คือเขาทำบ้านนี่คือแบบแทบติดกันหมดเลยนะคะพี่ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะน้องหอมจะพาพี่ทุกคนเราจะไปกันที่เมืองงอมนะคะ ไปดูที่เมืองงอมด้วยนะคะ ว่าแค่ไปสัมผัสพื้นที่ในหมู่บ้านของเขาแค่นั้นเองนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ แวะมาล้างรถล้างขาล้างมือกันก่อนนะคะ เพราะว่า ตั้งแต่เมื่อวานนะคะเอาตั้งแต่เมื่อวันซืนนะคะรถนี่คือไม่ได้ล้างเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นขี้โคลนนะคะ เสื้อผ้าแม้แต่เสื้อผ้าก็ยังใส่อันเดิมเลยนะคะ เพราะว่าเราเผื่อไว้ถ้าเราเปลี่ยนชุดใหม่มานะคะ เดี๋ยวถ้ามาเจอโคลนดินถนนไม่ดีก็คือต้องลงเข็นเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยแบบใส่เสื้อผ้าชุดเดิมมานะคะ น้องหอมแต่ละคนนะคะ ก็คือเสื้อผ้าชุดเดิมๆกันหมดเลยนะคะไว้ถ่ายรูปกัน เสื้อผ้าเดิมๆนะคะ เพราะว่าเสื้อผ้ามันเป็นโคลนหมดนะคะนี่ตอนนี้เวทล้างรถกันอยู่นะคะ วิวสวยจริงๆนะคะ ลองลงไปสัมผัสน้ำดูก่อนนะคะ แต่ละคนนะคะดู เหนื่อยกันสุดๆเลยนะคะแต่ก็เพราะว่าเป็นแค่วันเดียวนะคะเราก็เลยแบบอ๋อไม่ใช่งานนี้คือมีแค่ครั้งเดียวนะคะพี่ทุกคนเราก็เลยต้องทนกันเอานะคะ นี่นะคะวิวสวยจริงๆโอ้โหนะคะชอบ ถ้าอยู่ใกล้ถ้าอยู่แบบนี้นะคะมีในท่าเดื่อนี่คือโอ้โหนั่งกินหมูกระทะริมน้ำนี่คือน่าจะโอเคมากนะคะ ดูวิวนะคะ สวยสวย อันนี้คือสะพานที่ไปเมืองก๋ายนะคะตอนนี้คือเราอยู่ทางขากลับนะคะเรากำลังจะกลับนะคะ <laughs> ล้างรถอะไร
那有啥
ล้างรถนะคะดู รถนี่คือเป็นคนดินแน่แน
哎哦，下进来对了，我们去那下进来。
่ <laughs> เดี๋ยวลงไปล้างรถนะคะ
拉架拉个架比完来。
ดูสภาพรถนะคะสภาพรถเมื่อวันก่อนนะคะตอนขาไปนะคะ เป็นโคลนดินหมดเลยดูนะ ดู เดี๋ยวไปล้างรถนะคะ ลองไปสัมผัสน้ำสักหน่อยนะคะ
เนี่ยขี้กดนู้นเนี่ยนั่นแน่ <laughs> เอาหน้ากินอะไรก็ได้เนี่ย
เออดิโจ้ดิจมน้ำอ่ะ วิวสวยวิวสวย ล็อกต้านะว่างว่างอ่ะ
กินเหนียนหอมอินอะไรอ่ะ
ทีนี้เสียงไว้นะพวกหมู่บ้านเสียงไว้อย่างนี้นะเนี่ย
ตอนนี้นะคะออกเดินทางกันต่อค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันที่เมืองงอมนะคะจะพาพี่ทุกคนไปดูที่เมืองงอมด้วยนะคะในเมืองงอมเป็นชาวไทยใหญ่นะคะไม่ใช่เป็นชาวอาขาลาหูนะคะเป็นคนไทยใหญ่นะคะเป็นคนน่าจะเป็นไตลื้อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะหมู่บ้านเมืองงอมนะคะเดี๋ยวจะไปดูกันค่ะนะคะตอนนี้กำลังออกจากแม่น้ำกันแล้วนะคะล้างรถเสร็จแล้วนะคะนี่ เขาบอกว่าไม่ไปแล้วนะคะเมืองงอมเพราะว่าดูสภาพอากาศตอนนี้เหมือนมันครึมๆนะคะกลัวฝนตกนะคะถ้าฝนตกเดี๋ยวกลัวว่าจะถนนไม่ดีเหมือนตอนมานะคะก็เลยจะไม่ไปแล้วนะคะที่เมืองงอมนะคะก็เดี๋ยวจะ กลับ เดินทางต่อนะคะไปเดินทางต่อนะคะไม่ไปแล้วนะที่เมืองงอม คันสุดท้ายพี่พลมา เหลือพี่พลอีกคนนึงนะคะ พี่พลยังไม่ออกมาเลยค่ะล้างรถอยู่นะคะตอนนี้ ก็ในคลิปนี้นะคะจะพาพี่ทุกคนมาชมวิวสวยๆจากเมืองก๋ายเมืองงอมอย่างเดียวนะคะพี่ทุกคน ขึ้นไม่ไหวนะคะ รถขึ้นไม่ไหว คนต้องลงเดินนะคะ โอ้ย อะไร เอาไป ดูนะคะคน ขึ้นคนเดียวยังไม่ไหวเลยนะคะ ต้องมาเอารถอีกนะคะรถก็คือแรงหมดแรงแล้วค่ะรถอะ กว่าได้ก็สตาร์ทใหม่อะไรเหรอ ลงเดินอีกแล้วนะคะจุดเดิม
แต่มาไม่ก็
อ๋อ
เหรอ
ตายแล้วเจ้งขึ้นก็ไม่แห้งบนใช่ ตอนนี้นะคะรถขึ้นไม่ไหวนะคะ รถขึ้นไม่ไหว <laughs> พี่พลก็ขึ้นไม่ไหวนะคะพี่พลต้องเหี่ยวต้องลงรถแล้วก็ขึ้นมานะคะดู ตอนนี้ก็เลยพักรอคนอื่นก่อนนะคะดูวิวสวยมากนะคะ วิวสวยจริงๆรถขึ้นไม่ไหว ยังมีอีก2 คันนะคะที่อยู่นู่นนะคะยังไม่ขึ้นมาเลยนะคะยังเดินอยู่นะคะดู สุดๆเลยนะคะดู คนเดินนี่บอกเลยว่าใจจะขาดนะคะเพราะว่าคอแห้งหมดแล้วเดินแบบกว่าจะสุดก็ไม่ง่ายนะคะเพราะว่าดินมันเป็นดินแดงนะคะดินแดงแล้วก็มันเป็นแบบมันต้องอ้อมจากภูเขาไปเรื่อยๆนะคะคือแบบทางไม่สิ้นสุดสักทีนะ
จะไปย่างกิน
หนุ่มๆหนุ่มๆถ่ายรถก่อนเอาถ่ายรูปก่อนนะ ดู วิวสวยมากนะคะดู วิวสวยแบบธรรมชาติจริงๆนะคะธรรมชาติมากๆนะคะ ชอบบรรยากาศนะคะวิวสวย ให้รถพักแป๊บหนึ่งนะคะรถก็แบบไม่ไหวจริงๆนะคะรถก็ไม่ไหวคนก็ไม่ไหวนะคะตอนนี้ <laughs> เลี้ยง เป็นอะไร
มัน
รถเป็นยัง
เปลี่ยนไปเลย เดี๋ยวมันน่ะ เราเปลี่ยนไปเลยด้วย
ไหน สตืมย่ามาสตืม
เปลี่ยนมันนี่เนาะ ฮะ แค่นั้นแหละ เปลี่ยนกลับมา เปลี่ยนกำกำก็เลย
โซ่ยาน ไปต่อไม่ได้นะคะ ต้องพักกลางทางก่อน
ใส่น้ำมันเครื่องดูใส่มาใส่นะใส่ชูนะใส่เลย
โอ้มะขามป้อม
ใส่มาได้มากๆใส่เออ
ล้วนกินนะมะขามป้อมอ่ะ ไม่เอา
เอามาคอมป้อมเอาเย็บอันนี้
โอมาอมเดี๋ยวตั้งตาชัดเจนนี่
เจียมือ
<coughs> โอ้โหนะคะดูมะขามป้อมนะคะต้นมะขามป้อม
เฮ็ดใบกัน ว่านะ
เยอะมาก
เดี๋ยวถึงนี่ก็
เอาไปแล่เอาไปแล่
เอาแค่เอาอย่างเงี้ย
หนุ่มๆจะเอาไปดองนะคะจะเอาไปทำยาดอง <laughs> เอาแหละมาว่า
นักเลยเอาแบบว่า
เอากับอินก็คือเอากับน้ำยังอ่ะ
เอากระด้งนะ
นะคะมะขามป้อมโอ้โหนะคะเป็นต้นนะคะเยอะมาก
เอากัน
มะขามป้อมเยอะมาก คือบอกเลยนะคะว่าบรรยากาศตรงนี้นะคะที่เราอยู่บนดอยนี้นะคะคือมันมีหมอกนะคะคือตอนที่เรามาก็เหมือนกันนะคะมีหมอกนะคะคือแบบมองไม่เห็นทางเลยนะคะคือตอนที่เรามานะคะเจอทั้งแดดเจอทั้งฝนนะคะแล้วก็เจอทั้งแบบหมอกคลุมไว้เลยนะคะคือมองไม่เห็นทางเลยก็มีนะคะ คือมันไม่ทันได้ถ่ายนะคะเพราะว่า อะไรอะเราเดินทางมาไกลนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ยังไงอะมันเจอหลายสภาพอากาศนะคะก็เลยไม่ทันได้ถ่ายด้วยนะ เนี่ยข้างหน้านี้นะคะคือจะเจอแบบ กลุ่มหมอกอีกแล้วนะคะหมอกเขาเรียกอะไรอะหมอกเหมย หรือเปล่านะคะ ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะอากาศหนาวนะคะมีหมอกคลุมไว้เต็มเลยนะคะเดี๋ยวถ้าไปอีกข้างหน้าต่อนะคะจะมองไม่เห็นทางอะไรอีกแล้วนะคะ <laughs> ต้องขับรถช้าๆนะคะ สวย ดูนะคะตรงนี้ก็หมอกคลุมไว้เต็มเลยนะคะมองแทบไม่เห็นเส้นทางเลย จมูกแดงหมดแล้วนะคะ ดูนะคะหมอกนะคะหมอกเยอะมากเพราะว่าที่จริงนะคะตอนนี้มันไม่ใช่คือช่วงฤดูหนาวเลยนะคะแต่ว่าบอกเลยว่าจุดตรงนี้มีหมอกตลอดเลยนะคะตลอดทางเลยนะคะตั้งแต่มาเมื่อกี้นะคะหมอกนี่คือคลุมทางไว้เต็มไปหมดเลยนะคะ ดูนะคะ ว่าที่นี่ยังแดดออกเลยเนาะ ลองดูนะ
ของกูมีอะไรมีกูมีไฟ
ตอนนี้นะคะเรามาก็ น่าจะครึ่งทางแล้วนะคะ ยังไม่ถึงเพราะว่าเส้นทางไกลนะคะตอนนี้ที่ลงเดินนะคะไม่ใช่ว่าถนนไม่ดีนะคะแต่ว่าทั้งหมดนะคะเส้นทางที่เราเดินอยู่ตรงนี้นะคะมันเป็นก้อนหินนะคะจะซ้อนรถลงไปมันไม่ได้นะคะเพราะมันลื่นนะคะมันเป็นหินหมดเลยนะคะดูทั้งหมดนี้นะคะขากลับขาไปขากลับก็คือต้องเดินอย่างเดียวนะคะดู เป็นหินหมดเลยนะคะหินเป็นแผ่นเลยนะคะ
ถ่ายที่ยัน
<laughs> แล้วก็วันนี้ก็เหมือนกันนะคะเจอทั้งอากาศเมื่อกี้คือเจอหมอกหมวยนะคะหมอกคลุมไว้เต็มเลยนะคะแต่ตอนนี้ก็คือเจอฝนนะคะฝนมาอีกแล้วนะคะตอนนี้ก็คือ <laughs> กลัวเหมือนเมื่อวานนะคะฝนมาอีกแล้วนะคะ ต้องรีบไปนะคะถ้าไม่รีบไปถ้าไม่พ้นที่ดินแดงนะคะถ้าไม่พ้นดินแดงก็เดี๋ยวจะต้องคนเข็นรถอีกแล้วนะคะ <laughs> ไปค่ะไปต่อ ไป <laughs> ตอนนี้นะคะลงเดินอีกแล้วนะคะเพราะว่า <laughs> ฝนตกนะคะฝนตกแล้วก็ถนนลื่นนะคะ ถนนลื่นก็เลยต้องลงนะคะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันคงจะลงไปยาวอีกยาวนะคะ <laughs> กลัวล้มนะคะบอกเลยว่านะคะแต่ว่าตอนที่ขาไปนะคะล้มไม่รู้กี่ทีนะคะน้องหอมนะคะรถน้องหอมที่ซ้อนมากับน้องเขานะคะคือล้มสองครั้งนะคะคือบอกเลยว่าเจ็บไปหมดเลยนะคะ ล้มสองครั้งนะคะ ตอนนี้ก็คือถนนลื่น ขนาดเดินอย่างเดียวนะคะก็คือจะล้มอยู่แล้วนะคะตอนนี้ <laughs> ลื่นมาก เพราะว่าฝนมันตกนะคะฝนมันตกมันก็เลยลื่นนะคะ ต้องเดินช้าๆรองเท้าเริ่มหนักอีกแล้วนะคะตอนนี้ โอ้โห เสียวเสียว ลำบากจริงๆเลยนะคะอันนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายนะคะที่จะมาเมืองก๋ายนะคะบอกเลยว่าไม่มาอีกแล้วนะคะเข็ด แล้วนะคะถ้าฝนตกไม่มานะคะ หวังว่าคงจะไม่มีงานอะไรให้มาอีกแล้วนะคะคงไม่มาแล้วอันนี้ก็คือบอกเลยว่าเป็นงานของน้องชายนะคะก็เลยจำเป็นต้องมานะคะบอกเลยถ้าเป็นคนอื่นนี่คือบอกเลยว่าจะไม่มาแล้ว <laughs> ไม่มาจริงๆนะคะเข็ดหลาบแล้วนะคะเส้นทาง ไม่ไหวจริงๆ ตอนนี้นะคะเราพ้นแล้วนะคะเราพ้นจากถนนที่ไม่ดีแล้วนะคะก็ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงที่ดอยเหมยแล้วนะคะนี่นะคะดอยเหมยเชียงตุงนะคะใกล้จะถึงแล้วนะคะตอนนี้ก็รออีกสองคันนะคะที่ยังมาไม่ถึงนะคะก็รออยู่ตรงนี้ก่อนเนาะเพราะว่าถ้ารอแล้วช่วยมันช่วยอะไรกันไม่ได้นะคะก็ตอนตรงที่อันเนี้ยถนนไม่ดีนะคะก็เลยตอนนี้เราเลยมาก็เลยมาก่อนนะคะมารอตรงที่ถนนดีๆนะคะตอนนี้ แล้วอีกสองคันก็ไปก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะบอกเลยว่าวิวสวยมากนะคะเราอยู่บนภูเขาสูงมากเลยนะคะดูนะคะ เราก็เลยแบบ
มันว่าบอกว่าใส่หมูอยู่แล้ว
มองเห็นอะไรที่แบบมองเห็นทุกอย่างเลยนะคะ แบบมันสวยมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นภูเขานะคะ
เขากินเนาะ
มันไม่ค่อยมีหมู่บ้านคนนะคะ
กินหรอที่เขากินเขาจะ
วิวสวยมากนะคะ
พูดมาในแก้ขึ้นมา
ดูนะ
เขา
<laughs> อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็ใกล้จะถึงดอยเหมยแล้วนะคะพี่ทุกคนนะคะตอนนี้นะคะเรามาถึงกันที่ดอยเหมยแล้วนะคะพี่ทุกคนนี่นะคะ ก็รอกันมาครบกันหมดแล้วนะคะ ดูสภาพแต่ละคนนะคะ <laughs> ตอนนี้เรามาถึงที่ถนนทางดีๆแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวน้องหอมจะไม่ถ่ายระหว่างทางให้พี่ทุกคนได้ชมแล้วนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ดอยเหมยตรงนี้ก็คือมันจะเป็นถนนดีแล้ว แล้วก็วิวก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็ ในคลิปนี้นะคะ ที่น้องหอมถ่ายวิวบรรยากาศก็คือเป็นเมืองก๋ายเมืองงอมนั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะ ถึงดอยเหมยแล้วนะคะ ดูสภาพของตัวเองก็คือยังเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานนะคะ ดู เป็นโคลนดินหมดเลยนะคะ ทั้งตัวนะคะ วันนี้ก็ลงเดินนิดๆหน่อยๆเองนะคะ แต่ก็โอเคแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้ากันที่ท่าเดื่อนะคะ พี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ บ๊ายบาย